บ,นบน่นเลยปุ่เอาบนดิเอาจอมไปลงโซเชียลคนนี้รักไยเห็นได้หมดเลยว่าเนี่ยนองเวลาน้องใหญ่บ่นผมเนี่ยแล้วรถไม่น่ารักเลยพี่ไปดูไม่ไปดเจาวโซเชียลดพูพี่พี่ดูแล้วครับรถอยากได้รถอยากไร้นุคน,นี้บอกว่าฮาร์เลสสองคันจอดจนสลิมขึ้นบิด<ม>สักแอะยังไม่บิดเอามือปาดนี่ฝุ่นดำปี๋แต่บอกว่าไม่ได้น่ารักไม่ได้ไม่ได้ขอจะจอด เอาไปเช็ดคูแล้วมัขอร้องล้างหน่อยนี่สองปีแล้วไม่ถูแม้แต่แอะเดียวบอกว่าให้เอาไปขีดหมวกกันน็อกบอกให้ซื้อมาก็อ่านเดี๋ยวอ่านลืมอีกแล้วรถว่างแล้วก็ซื้อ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 เงินสดขี่อดสองขยักหนุ่นสองขยักไปว่าทำรังไปว่าสองรอบเลยนี่ดูเลยครับนี่บนบุนี่บนอยู่ก็แงยมโมงแล้วเนี่ย จริงเด้อไอ้เด็กเพิ่งดึงมาไายเกือบชั่วโมงแล้วบนกี่โมงแล้วบ้านเนี่ยบ้านโอนตังโอนตังทําบ้านดูทุกเดือนทุกเดือนผ่านมาหกเดือนละเพิ่งได้เสาเข็มแล้วพี่ไม่ใช่เป็นผู้รับเหมาเองแล้วไม่ตามงานแล้วก็รับเหมาบอกให้ไปดูวันนั้นโรจี้ให้ไปดูบ้านบอกว่าจะไปดูจะไปดูเนี่ยผ่านมาสี่วันแล้วยังไม่ไปเลยแล้ววันนั้นไปดูแล้วหลังนู้น พัทยาพัทยาไม่ได้ไปบอกว่าให้ไปดูหลังมาได้ยาเราไม่ใช่ไม่ได้บอ่ว่าไปดูหลังไอล้หลังนี้ก่น <c oughs> อนก็ดูหลังนี้แล้วให้ไปดูหลังนู้นด้วยแล้วไม่ใช่ว่าไม่ว่าง่านั่นขาดดูหลังนี้ก็สอง,งอทุนน่มแล้วว่างอยู่ทุกวันแล้วว่างอยู่ทุกวันไม่ต้องซ anyway. <c oughs> <c oughs> ื้ออะไรทั้งั้นเดี๋ยวเอารถเอารถนี่เออจะซื้อไงเนี่ย ช่วยล้างคันที่มีให้ก่อนล้างแมวนอนเพิ่งทำรังนะโอ้มันก็อยู่กั็รถไม่ได้ไปไหนเนี่ยราก็เย็นมือเดินไปประตูรถวีเอ็มเนี่ยเปิดมาเลยยางติดมือมันอะไรแล้วขับขับเคลื่อนมันรถไม่ได้รขับเราจอดอยู่ผมก็เราก็เห็นมันทุกวันเราไม่ได้ใช้เราก็เห็นมันทุกวันมันก็จอดอยู่ โดนบ่นแนวนี้ผมผมวันนี้ผมเหมือนใส่เสื้อสีผิดไปนเนี่ยจะเป็นเพราะสีเสื้อเวลาทำอะไรไม่ตามตามโทรตามถามเขาคำั้งทายเรื่องรถเมื่อสองเดือนที่แล้วทุกวันนี้ถามอัปเดตยังตอบไม่ได้เลยว่ามันอยู่ยังไงแล้วรอซ่อมรอรอใครรอใคร เขารออะไรอ่ะมาปุ้ยจะลงใต้ยังสี่ห้วันนี้อย่าบ่นสีเฮนาะไม่ยินต้องบุนกันเลยอะให้เขาไปดูสภาพรถตอนนี้มันจอดแบบง่อยแบบถ้าคนคือติดเตียงอะอามันเป็นคนคือติดเตียง อ้าวทนไมมาติดเตียงไปมันไม่ได้ขยับร่างกายคือมันนอนอะไรอ่ะมันนอนมันนอนแล้วมันคือไม่แล้ถ้าเป็นคนคือนอนอย่างนี้แล้วน้ําท่าไม่ได้อาบคือป่วยแล้วก็ติดเตียงเนี้ยเหลือแค่่อดสายอาเยียแ,แ,แล้วคือไปเลยไปไปไปสตตร์ท้ายปุ้ยสไตล์มันอยู่ทุกอาทิตย์เข็นไปเติมน้ามันบ้างแหง้งไม่ไหวน้อกินน้ำมันน้ำมันใะ้เพื่อนซื้อมันเติมอยู่ปุ้ยเพิ่งซื้อปั๊มลมใหม่ไปเอ้ย ลิ้น <l int> ปันปั๊มลมเพื่เพิ่งชื้อว่าใหม่ไว้เ <ละ S 2> ติมไว้เติมลมยารถเขาซื้อมาเพื่อที่เขาจะออกไปดิบไปแล้วตอนที่จะซื้อแบบเออเนี่ยเลยอ่ะโอเคถ้าเิยจะขี่อ่ะก็ซื้อสองคันขี่คนละคันจะได้แบบพอชวนไปไอเราไม่ได้เป็นตัวต้นเรื่องอยากจะขี่พอไออาขี่ด้วยกันเออก็ชอบด้วยขี่ชวนไปไปขี่อันตรายบอกอันตรายไม่เป็นห่วไงไอแล้วซื้อเพื่อปุ้ยเอปุ้ยเขี่ได้เอาเขาจริงจังไหม ให้ขี่ได้แต่ปุ้ยบอกแล้วเออให้มันให้มันเลยถนนนี้คืออาจจะหาใครขับไปให้ก่อนให้มันเลยถนนบ้านเราคือถนนบ้านเราอ่ะอย่าว่าแต่แต่แตปุ้ยขับเองปุ้ยยังกลัวเลยถนนเช่นนี้มันเลยเช่นนี้ปุ้ยบอกเออขี่แบบตา่างจังหวัดที่มันรุ่งรุ่งแล้วจะกลัวอะไรแล้วกลัวแล้วซื้อทำไมกลัวก็ต้องไม่ซื้อกลัวคือไม่ซื้อไม่ใช่ว่าซื้อซื้อมาแล้วกลัวไม่ขี่คือเพื่อไงเพื่อมันไม่ได้สองบาทไงค <c oughs> ุณเสร็จยังผู้จะเดินทางแล้ว ผมก็นไหมใช่แล้วพรุ่งนี้ไอ้ไปงานบวชกี่โมงเก้าโมงบวชฟ้องกันนะฟ้องบวชที <monastery> <m> ่วัดไหนที่นี่หรออารินอันอันโนอันโนโมนล้วไอ้พูดไปถูกแล้วอโมทนาเอ้ยอันโนโมทนาบุญด้วยนะหน้าฟ้องหน้าฟ้องนะหน้าฟ้องรู้เปล่าเ่าแต่หน้ารองว่ารำยายแล้วก็ขัว <warnings> ด้านเดือดนี้ เอลโกมีงานหน้าวันเองนะนงฟ้องนะานั่งฟ้องไว้บวชใหม่ตอนที่เอลโกมีงานทุกวันนะท่ผาดูเดือนไหนที่เอลโกมีงานทุกวันนะนั่งฟ้องนะเอาแล้วไอ้มีงานต่อที่ไหนรอยเอ,อโอ้ไปปาจีนเสร็จก็ไปรอยเอ็ดเลยเวลาปอไป,ไป,ไปบนเสร็จด้วยนะวยังไอ้สวยนะสวยเนาะคือนี้เป็นการพูดเป็นการพูด <c oughs> เพื่อกระตุน้น <c oughs> กระตุ้นเอเนอร์จีในร่างกายให้รู้สึกว่าอยากจะ เดีย๋ยวจะเอาขับรถเอาไปขับเดี๋ยวจะล้างแล้วเดี๋ยวจะตามนู่นนี่นั่นบ้างเพราะตอนนี้ energy energy เป็น energy เอื่อย energy แบบถ้าถ้ามันคงคืนหลับ energy คืนหลับหลับ<ม>อยู่แบบไม่มีการแบบเฮ้ยปลูกอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนี่คือการกระตุ้นแบบเ <c oughs> อ้ยเฮ้ยโอเคจะจำแนะนำไปปฏิบัติตามครับทันนี้ก็ลืมไปเลย <c oughs> แค่ถือแก้วน้ำเนี่ยจะเอาขึ้นบนบ้านเนี่ยเดินแล้วเอาไปวางไวตง้ตรงโตง๊ะสนุก แล้วก็ลืมแค่ถือแก้วน้ําเมื่อวันปอกทุเรียน <c oughs> จะเอาไปเก็บตู้เยน็นถ <c oughs> ือไปนุ่นเกือบขึ้นห้องถือไปคนเรามาต้องลืมขนาดนี้เลยเหรอ <c oughs> บางมันไม่เกี่ยวกับอายุนะบางคนนะเพื่อนปุ้ยอายุเท่าปุ้ยก็ไม่ได้ลืมเหมือนปุ้ยนะอันนี้จริงนะ <c oughs> ถือว่าปุ้ยจําได้แค่ไอ้อย่างเดียว พี่เลยลืมอย่างอื่นเดี๋ยวไปดึกดอกโอเคนะกันไม่บนไม่บน